สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้มีโอกาสปิดออกดูปลานะครับ ไม่ได้ปิดออกบ่อนี้ดูปลานานเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบ สิบห้า วันในการปิดออกดูปลาบ่อนี้นะครับ วันนี้มีเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟของเรามาเยี่ยมครับ สวัสดีพี่เล็กครับ
สวัสดีครับ
พี่เล็กนะครับ มาเยี่ยมลูกสาวนะครับ ขอให้เป็นลูกสาวนะพี่นะ
ครับ
มาเยี่ยมลูกสาว เรามาดูกันว่าลูกสาวพี่เล็กตัวไหนกันนะครับ เป็นโคฮากุนะครับ อยู่ไหนแล้วพี่ อ่า ตัวล่ำนะครับ จากซาไกนะครับ
ลายเลื้อย
ลายเลื้อยนะครับ โครงสร้างสมดุลนะพี่เล็กนะ
ครับ
กะโหลก ปาก ไหล่ถึงข้อหางนะครับ
ครับ
body ถือว่า smooth มากนะครับ
หางหนา
ข้อหางหนานะครับ ปลาในนี้หลายตัวที่เดินทางมาเนี่ย มาถึงเราก็มีการงดอาหารแล้วก็กักโรคอยู่ที่ Rayongkoi แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีการกักโรคงดอาหารจาก ฟาร์มใหญ่นะครับ ที่กทมก่อนส่งมาหาเรานะครับ ก็อาจจะดูบางตัวยังซูบกันอยู่นะครับ เดี๋ยวได้ทำการเลี้ยงนะครับ ได้กินข้าว เนื้อหนังผิวพรรณสีสันก็จะเริ่มกลับมาอีกครั้งนะครับ ทำคลิปดีๆนะครับ มาฝาก เพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟ เจ้าของคิดถึงนะครับ มาเยี่ยมลูกนะครับ มาเยี่ยมลูก พี่เล็กขอมาเยี่ยมลูกนะ คลิปดีๆครับ คลิปดีๆที่ฟาร์มปลาคาร์ฟเล็กๆที่ระยอง ขอบพระคุณท่านเจ้าของปลามากๆนะครับ ขอบพระคุณพี่เล็กครับ
ครับ
ครับครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ร่วมติดตามชมคลิป กับ Rayongkoi Fish Farm ด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณครับ